ติดไปน้องโบ๊ะเข้าไปหนึ่งลูก ย้อนเวลากลับไปอยู่ตรงที่เก่า สวยมาก สวัสดีครับชาว BadNessGAMER นะฮะและเกมที่คุณรับชมเมื่อเกม Overwatch กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในโหมดเดิมนะฮะโหมดที่มีชื่อว่า Boss Fight กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เรามาเล่นในฝั่งของ เขาเรียกว่าไงฝั่งของที่ต้องสู้กับบอสนะฮะ นะครับผมมา หลังจากที่ part ที่แล้วเราเป็นบอสไปนะฮะ part นี้เรามาสู้กับบอสบ้างดีกว่าซึ่งก็น่าจะสุ่มตัวเหมือนกันโอ้ซาเลียเหรอ โอ้ซาเลียสู้ไงครับเนี่ยมาสู้กันมาเรื่อน โอ้ ultimate เราน่าจะมีผลอยู่นะ คือ damage บอสจะแรงกว่าปกตินะเพราะเราเล่นมาแล้วเนาะ ไปไหนเพื่อน โอ้เนี่ยมันจะโดนฆ่านะครับเราต้องยิงไกลๆนะเพราะว่าเราเป็นตัว projectile เนาะ ไม่ค่อยอยากยิงโดนเลยอ่ะเพื่อน อย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะผมมันแรงมาก ไอ้ซาเลียจะตายแล้วตายแล้วจะตายแล้วตายแล้วโอ้เพื่อนโอ้แรงเกิน แรงเกิน เราต้องฆ่าเขาอะ ยังไงดี ต้องฆ่าครับต้องฆ่าโอ้โหขนาด นี้ยังตายเลยโอ้เพื่อน เย้ย อย่าหุยเกาะมันขึ้นแล้วเกาะมันขึ้นแล้ว โอ้อย่าอู้แรงมาก โอ้เขาฆ่ารัวๆมากเลยตอนนี้ โอ้ฮันโซอันนี้โอเคอยู่ มาดิ มาดิมาดิเพื่อนมาได้ครับหนึ่งตัว สุดยอดโหแฮมมอนอีกแล้วครับผมโอ้โห ขอฮิวหน่อยครับ โอเคขอฮิวหน่อยโอ้ฮิวได้แค่นี้เหรอฮิวน้อยจัง มาเพื่อนมา มันแรงมากนะฮะ อย่าเพื่อนโหแล้วไอ้ skill E อะ skill E มันอุ๊ด ถอยเพื่อนไปไหนแล้ว ยิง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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันไปไหนเพื่อน อยู่กับว่าจะกูได้ ยิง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 จะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้ว ไอ้นี่ทีลิง วู้ ขอบคุณครับ โอเค เราต้องฆ่า5ตัวนะโอ้โหคิวได้แค่นี้เหรอ ใครอ่ะโอ้ดีว่า ก็ยากนะ <laughs> ยากตอนที่มันเป็นหุ่นธรรมดาเป็นคนธรรมดาด้วยนะฮะ มาแล้วดีว่ามาแล้วฮะ เหมือนธนูเขาจะย้อยกว่าปกติแล้วนะ โอเค มาเพื่อน มาเพื่อนมา อยู่ไหนวะอยู่ไหน อยู่ไหนมาคุณด้วยโอ้สวยครับผม โอเคบอสตายไปแล้วโอเค สวยอยู่สวยอยู่ โอเคโหเล่น มันเป็นโหมดที่เล่นยากว่ะเฮ้ยเพื่อนขอฮิป ไรฮาร์ดสบายไรฮาร์ดสบาย <laughs> ฮาร์ดนี่บอกเลยว่ายิงง่ายครับโอ้แต่ map มันเล็กมาก ปั๊มนี่ครับผมปั๊ม ulti ครับอย่างงี้ มาเพื่อนมา อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเรา ยิงนะครับผม มาไม่ยอมโดนนะครับผมตัวเราขึ้นที่เร็ว ตัวเราขึ้นที่เร็วตัวเราขึ้นที่เร็วตัวเราขึ้น อุ้ยแรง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  ฮิวก่อนฮิวก่อนสวยครับเฮ้ยคิวสุดท้ายแล้ว เฮ้ยคิวสุดท้ายแล้ว <laughs> ได้แน่นอนต้องได้ข้างหลังเงี้ย สุดท้ายแล้ว I need healing ดีว่าอีกแล้วเหรอ ไม่ดีว่าเขามาบ่อยจัง <laughs> ขึ้นมานี้ดิเพื่อน ไปกินซะอ้าวไม่โดนเหรอ จริงๆดีว่าก็เหมือนเป็นแท้งมี2ชีวิตนะ ไหนฮะ โอเค มาเพื่อนไปไหนเพื่อน ดีว่า โอเคขึ้นไป เย้ย ไปไหนละไปไหนละ นี่ก็หนีเก่งจังฮัลโหล นี่บอสนี่สรุป boss fight หรือเราต้องเราสู้กับบอสเราหนีบอสเนี่ยครับ โอ้ยอันนี้สู้ไม่ได้อย่าเพื่อนอย่า อย่าอู้ เรียบร้อยครับ Match completed ดุเดือดจริงๆอ๋อไงล่ะ ล่าบอสก็ได้นะครับผมทุกที ก็ส่วนใหญ่คนที่ต้องได้เปรียบเกมต้องเป็นบอสแหละเพราะว่าเขาฆ่าเยอะสุดนะฮะเพราะว่า คุณ damage แรงจริงนะซาเลียดูดิดู damage ดิฮะ โอ้แบบ แรงมากครับดู คือฝั่งนู้นถ้าไม่ฝั่งเราถ้าไม่มีโซเจอร์นี่เหนื่อยเลยนะอันนี้ค่อนข้าง confirm นะฮะ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยมาก <laughs> มาครับลุยกันต่อครับกับบอสนะฮะเรามาสู้บอสกันต่อครับผม มันจะเดือดขนาดไหนครับผม โอ้ย บอสฝั่งนู้นเป็นตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับอุ้ยไลฮาร์ดเหรอ อย่า โอ้ฮิวก่อนอย่าเพิ่งกระสุนมีแค่9นัดเองเหรอน้อยจัง โอเคครับโอ้โหมัน เขาใช้จุดได้เปรียบอะ อย่า ไฟไม่โดนเลย อุ้ยจริงๆถ้าโดนนี่แรงมากนะ
No one can hide from my sight.
อุ้ยกูได้อยู่ โอเคขอฮิวหน่อยมีฮิวไหมไม่มี Soldier ครับ เกมนี้มี Soldier ครับผม เอาละครับเอ้ยไออะไรนะ Roadhog มันไอ้นี่ช้าครับ ตัวนี้ก็น่ากลัวนะฮะจริงๆ ต้องค่อนข้างแบบใช้ความเป็นทีมมากๆเลย มาดิบ๊อบไปดิบ๊อบไปเลย บ๊อบยิงมันบ๊อบปั๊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 บสวยครับ โอเคแค่3 kill โอ้ Tracer โอ้โห Tracer โอ้โห ยากจังฮะ Tracer เหรอ ฝันเวลาแฮมมอนโอ้ยตายแล้ว <laughs> ยากจังฮะทำไมมัน โอเคจะลองสู้ดูฮะ มาครับผมไปแล้ว
No one can hide from
ยิงมาก่อนฮะเรายิงได้เรายิงฮะ แฮมมอนนี่ความน่ากลัวของเขาคือการกดเนี่ยครับกด control เนี่ยนะ กดก่อนเลยเพื่อนเต็มที่เลยเพื่อน ไปไหนเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เพื่อน เฮ้ยไปไหนวะ ไปไหนเพื่อน สวยมาก มีแค่2 kill ครับ ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรฮะ
My ultimate is charging.
ตัวต่อไปจะเป็นโอ้วินสตันโอ้อันนี้เราเหนื่อยครับเราแพ้วินสตันนะ มา ทางไหนอะ โอเค อุ้ยแรงมาก โอเค มาเพื่อนมา นายต้องเข้าใกล้เพื่อนเรารู้ว่านายเล่นอะไรโอ้เพื่อนใจเย็น โอเค อุ้ยไม่ไหวมั้ง มาสไว้อัตราก่อนโอ้โหอยากจะขึ้นไปตบ
Ash here.
อยากจะขึ้นไปตบแต่ขึ้นไปไม่ได้ ยังไงวะยังไงดี เราขึ้นไปไม่ได้อ่ะ ติดไปน้องโบ๊ะเข้าไปหนึ่งลูก
Widowmaker here.
ย้อนเวลากลับไปอยู่ตรงที่เก่า สวยมากสุดท้ายละ ฮิวว่าพิว
Hello there.
โอ้โหโอริสาน่ากลัวนะเขายิงไกลนะครับ แต่บอกเลยว่าถ้าเขาหันตามเราไม่ทันน่ะ ชีพได้มาว้าวว้าว โอ้โห ถึกเกิน ยิงอันนี้ก่อน โอ้นี่มันก็เลือดเยอะมาก ยิงอันนี้ก่อน ยิงอันนี้ก่อน เฮ้ยอันนี้ยิงคนเลยยิงตัวเลยจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้โห เอาเราไปกินซะน้องเรียบร้อยว่ะ เกมเร็วว่ะนี่เกมเร็ว Victory Nice อ๋อดุเดือดแล้วไงใครแคร์ครับผมชอบท่าทำไมนิ้วมันแดงกันวะ น่ากลัวน่ากลัว ดูเดือดว่ะ ชอบโหมดนี้เป็นอีกโหมดหนึ่งที่บอกว่า มันจริงจังนะครับผมนะฮะดูเดือดจริงจังมากนะฮะ ชอบจริงจังเลยบอกเลย the best the best อีกหนึ่งโหมดอีกหนึ่งโหมดที่ ใครสร้างห้องได้นะฮะควรสร้างมาเล่นกันนะ มาลุยต่อโอ้โหคือสนุกจริงอยากแถมให้ เอาแบบดูกันแบบยาวๆครับนะสำหรับฝั่งผู้ล่าบอสนะฮะผู้ประทับเฮ้ย และโซเจอร์เนี่ยแต่ว่า เจอตัวนี้ก็สู้ยากอยู่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงอยู่นะ อย่าเพื่อนอย่า เราต้องล่าเขาเว้ยเพราะว่าถ้าเราไม่ฆ่าเขาก็ฆ่าเราครับ ฮิวก่อนฮิวก่อน หูแรงจังฮัลโหล ฮิวก่อนฮะฮิวได้แค่นี้ฮิว10 วิแล้วนะ โอเค อย่าเพื่อน อย่า อะไรไม่ให้เพื่อนฆ่าหรอกครับผม เรานี่เปรียบเหมือน support ของทีมนะเพราะเรามี ultimate เอ้ยเพราะเรามี heal เพื่อนนะฮะ <laughs> ดีว่าว่ะ ดีว่าเหรอเพื่อนดีว่าเหรอเพื่อนมาดิเพื่อนมา มาเลยเพื่อนไปไหนเพื่อนมา ดีว่าเหรอเพื่อน มาดิเพื่อนเย้ยขอโทษเพื่อน อย่า ได้อยู่ I got you in my sight ว่าไงครับผม อย่ามาจกไม่ตายไม่ตายเหรอ โอ้โห เฮ้ยฮันโซอีกแล้วเหรอ ฮันโซเฮ้ย เนี่ยครับดีว่าล่ะเนี่ยน่ากลัวนะครับเพราะว่า เขาตัวเล็กแล้วเขาแบบวิ่งเร็วอะครับไม่วิ่งเร็วหรอกโอริสา ยิงมันก่อนครับผม ยิงไม่โดนเท่ากับตายน้อง ยิงก็ได้มาคุณด้วย สวยครับ I need healing oh no heal อ่ะ <laughs> โอเค Have a nice day ไปไหนดี ตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวครับตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัว มา โอ้เย่ ไปไหนเพื่อน เย้ยไม่เข้าไปหรอก
See through the dragon's eyes.
ออกมาออกมา บ๊อบไปแล้วบ๊อบไปแล้วเพื่อนบ๊อบไปขนาดนี้ไงก็ตาย อดโอ้โหรอโอ้โห โอ้โห แมคครี โอเค one kill ครับ one kill โอ้เกมนี้ยาก โอริสายแล้วเหรอ แต่ละตัว โอริสาเหรอ ยากนะ โอ้ที่เดิมเลย เว้ยอย่าเพื่อน โอ้โหไม่ไหวอะ นี่เข้า15 kill ปะ Reaper ว่ะเราได้ Reaper เราได้ Reaper โอ้ยากอยู่แล้วเนี่ย6นัดเองนะ โอ้โห เอามาให้ตายสิครับผม วู้ฮู้ Victories very good yeah yeah the best จริงๆ ถึงกับ GG เลยครับผม โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับ กับฝั่งที่เรียกได้ว่าเป็นฝั่งล่าบอสนะฮะ เป็นฝั่งที่ต้องเผชิญหน้ากับบอสนะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าทีมนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ สนุกอะสนุกมาก นะสำหรับใครที่ อยากลองเล่นโหมดนี้นะครับ ก็ลองสร้างกันดูนะ ผมเชื่อว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งที่แบบ มัน ใช้ฝีมือการเล่นแล้วก็ดวงค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นการสุ่มตัว เพราะว่าถ้าฝั่งของคนล่าบอสเนี่ยไม่มี Soldier นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องมี heal เนาะแต่ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่อีกหนึ่งเกมที่เดือดมากๆนะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอปิดคลิปกันไว้ตรงนี้แล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้gongzaด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่า GAMER ตัวจริง ในราคาใหม่โคตรคุ้มเสถียรเริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200/200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับค่าดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี stream ก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้ description ของคลิปนี้นะครับ หรือถ้าสนใจอยากสมัครแพ็กเกจนะครับ เข้าไปที่ www.truesuperfibergamerpropack.com บอกเลยโคตรคุ้ม ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ BADNESS GAMER เพื่อติดตาม live stream ทุกวัน กดถูกใจเพจ และอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อติดตาม live stream ทุกๆวัน อย่าลืมมากดไลค์กันนะครับบาย.